อ้อยภรรยาสมรักษ์คำสิงห์ออกมาเปิดใจ จากกรณีนางสาวเอ นามสมมุติ อายุ 17 ปีเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษกล่าวหาอดีตนักมวยชื่อดัง เหตุเกิดภายในห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครขอนแก่นตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ต่อมาเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2566 มีรายงานต่อว่านาวาตรีสมรักษ์คำสิงห์หรือบาส นักชกเหรียญทองโอลิมปิก มวยสากลสมัครเล่น ปี 1996 เจ้าของวลีเด็ดไม่ได้โม้ ถึงกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นพร้อมเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าล่าสุดเรื่องดังกล่าวนั้นตนเองทราบแล้ว และได้แต่งตั้งให้ทางทนายเป็นผู้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ส่วนตัวยืนยันว่าไม่ได้ขืนใจด้วยเกียรติของลูกผู้ชายและอดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิก ไม่มีทางทำเช่นนั้นอย่างแน่นอน แต่เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และตนเองก็ไม่ทราบมาก่อนว่าเด็กผู้หญิง 17 ปี เหตุการณ์ดังกล่าวมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐานหลายมุม ส่วนตัวไม่อยากพูดอะไรมาก ทุกอย่างว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย แต่ยืนยันตนเองไม่ได้ทำอะไรอย่างแน่นอน เจ้าของวลีเด็ดไม่ได้โม้ทิ้งท้าย ต่อมาทางด้านสำนักข่าวก็ได้ทำการติดต่อไปหาอ้อยเสาวนีซึ่งเป็นภรรยาของสมรัก โดยก่อนหน้านี้มีเพจดังได้ออกมาเผยว่าทั้งคู่ได้เซ็นใบหย่าแล้วล่าสุดแม่อ้อยได้เปิดใจว่า เรื่องข่าวพี่ยังไม่ได้ดูนะ ไม่ได้กดเข้าไปอ่านว่ายังไงอะไร เห็นแต่หัวข้อจริงๆไม่มีอะไรจะพูด เขาว่ายังไงก็ที่เขาพูดถามเขาเองดีกว่าตอนนี้เขาอยู่จังหวัดขอนแก่น ส่วนเรื่องหย่าก็ถามทางเขาดีกว่า ไม่รู้พูดทำไมพรุ่งนี้น้องเบสรักวานีเขามีงานเขาก็น่าจะพูดแหละ รอฟังจากเขาทีเดียวเลยดีกว่าตอนนี้สงสารลูกเพราะลูกดีมากๆจริงๆสองคนไม่เกเรเลย